อาจารย์สุภเดชปีเตอร์กวงควงมือถือ นี่คือล้ำหน้าโชว์
สนับสนุนโดยนิตยสารวัดโฟน
พอแล้ว
อะไรฮะ
พอแล้ว
ยกตาม
คือเพลงคือพอเล่นเพลงนี้มันต้องส่งสัญญาณไงครับเพราะว่าโน้ต
เออ
อ๋อ
มันวนไงครับแต่ที่แต่ไม่มีจุดสิ้นสุดนะฮะ
ครับ ครับ
เออลากได้จนถึงนู่นเลยครับเที่ยงคืน
5 โมงเย็นยังไม่จบเลย
ไอผมก็พอยกมือตามไปด้วยเอาไปเรื่องรีวิวดีกว่า
มาเลยครับรีวิว
วันนี้ไปสำหรับคนที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะเฝ้ารอคอยโ
ครับ
อืม
ทรศัพท์มือถือจอยักษ์นะนั่นคือ
นี่ผมหลบให้จะได้สีสวยๆนี่โอ้โห
Samsung Galaxy A9 Pro นี่ ก่อนหน้านี้คนที่ทำจอใหญ่ขนาดนี้ก็จะมีอย่างเช่น
ฮะ
Huawei Mate 7 Mate
อ่ะ
ครับ
8นะฮะจริงแต่จริงๆแล้ว Samsung เคยทำมาก่อน
ครับ
อืม
Galaxy Mega
เมกะ
เมกะ
ซึ่งขายแถวบางนา
นี่ อยู่ตรงนี้เองใกล้ๆเราเองนี่เอง
และหยุดไปเป็นร่วม2ปี
ครับ
เออ
นะฮะคราวนี้มาตระกูล A9 จริงๆ A9 เนี่ยในจีนเริ่มก่อนปีที่แล้วนะครับ A9 ธรรมดาแล้วก็ปีนี้มาเป็น A9 Pro
โอ้
ประเทศไทยก็บอกว่าเอามาบ้างเพราะเนื่องจากว่าทาง Headquarter
อืม
เริ่มบอกว่าเอางั้นเอา A9 Pro ไปขายทั่วโลกเลยแล้วกันเป็น Inter Version ไปเลยหลังจากที่ใน
เอามาหยำๆดูหน่อย เออ
เออ
จีนเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วนะฮะ
อืม
ไปดูสเปคก่อนตัวนี้นี่หน้าจอครับ นะฮะ
กี่นิ้วครับ
6 นิ้ว
โอ้โห
Full HD นะครับความละเอียด3 Full HD 1080p ถ้าออกมาเป็นต่อตารางนิ้วได้367นะพิกเซลเปิด
อืม
ผมอยากเปรียบเทียบกับจอใหญ่อย่างนี้ฮะ
PPI
ครับ
iPhone 6 Plus
นี่เป็นไงฮะ
เทียบให้ดูข้างๆฮะ
เฮ้ยตัวมันพอๆกันเลยนะแต่ใหญ่กว่าตั้งเยอะนะ
ใกล้เคียงกันนะแต่6 Plus ดูเล็กไปเลยอ่ะ
เออ
5.5 5.5 มาเป็นกลายเป็น
แต่พื้น
6.0
screen size ของ iPhone 6 Plus เล็กไปเลยอ่ะ
นะครับผมนะ
ดูจิ๋วไปเลยอ่ะ
ตัวนี้รองรับ 4G ด้วยนะครับ Super AMOLED Display นะกระจก
ครับ ครับ
Gorilla Glass 4 นะครับแรม4
อืม
กิก
โอ้โห
ROM 32 ใส่การ์ดได้อีก 256 นี่การ์ดอยู่ข้างบนนี้เดี๋ยวให้ดู
อ่ะ
ไอ้ยา
นะครับเป็น Dual SIM Nano SIM ทั้งคู่
ฮะ
นะครับแล้วก็นี่ตัวนี้เป็น CPU ที่เร็วกว่าตัว A7
ครับ
อ่า
นะครับตัวนี้จะเป็น Snapdragon 652 ตัวนั้น้เป็น
โอ
652 นี่
615 ส่วนจะเร็วกว่าแรงกว่านะครับกล้องหลังครับ16
ครับ
ล้าน
นี่
16 ล้านพิกเซลมีไฟแฟลช
นี่ฮะ
กล้องหน้า 8 ล้าน
โอ้โห
นะกล้องหน้า 8 ล้านนะ
สวยงาม
จะดูด้านข้างนี้ด้านข้างนี้จะเป็นปุ่ม
ฮะ
Volume Control
volume
ฮะ
อืม
ด้านบนนะครับเป็นสล็อตนี่สล็อตสำหรับใส่ micro SD
นี่
อืม
เสียบปุ๊บออกมามีช่องเดียว
ครับ
อ่า
สล็อตใส่ซิมอยู่ไหนอยู่ด้านข้างนี้
ครับ
แกะมาปุ๊บเป็นคู่กันเลย นะครับเป็นสล็อตคู่เลยนะครับเป็นซิมสล็อตคู่ใส่ 2ซิมนาโน
ครับ
อืม
ซิม1ซิม2เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะเสียช่อง
ครับ
memory
ครับ
เพราะทำมาเรียบร้อยนะปุ่ม
ครับ
power ด้านล่างนะครับเป็นช่อง micro USB
ครับ
ช่องหูฟังแล้วก็ลำโพง
นี่
นะฮะด้านหน้าก็ตามนี้เลยสวยงามนะฮะ
ครับ ห้า
โมเดลใหม่ขนาดนี้แต่ยังไม่เปลี่ยนเป็น
ทีนี้
USB-C นะ
ยัง
ยังครับยังครับ
ยังใช้ Micro USB อยู่
ก็ถือว่ายังใช้อุปกรณ์เก่าเดิมได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น
อืม
Android Marshmallow 6.0.1 ระบบเมนูครับคุ้นเคยนะคือมันเหมือน
มาเรียบร้อย
เหมือนเหมือนซัมซุงทุกรุ่น
ปกติอ่ะ
It's a Android
นี่ซะ Android ของ Samsung หน้าตาอย่างนี้เลยนะฮะอะไรต่างๆก็เหมือนเดิมนะจะมีที่ว่ามันจะมีแอป
ฮะ
Opera Max กับ Playback เนี่ยเข้ามาให้เพิ่ม
ครับ ฮะ
อื่นๆก็ไปลงเขามี Prime Time มาให้ด้วยเป็น
นั่น
โอ้
พันธมิตรของทาง Samsung
ก็ลงทะเบียนกันไป
อ่า
นะครับผมก็การใช้งานต่างๆก็ดีนะเรื่องกล้องนะหลายๆคนเน้นมากกล้องเป็นยังไง
ครับ ครับ
ตามสไตล์เมนูกล้องของ Samsung เลยนี่เห็นไหมฮะนี่กล้อง
เป็นไงฮะ
16 ล้านถ่ายสวยนะ f stop 1.9 นี่นะจามตุเดช
อุ้ยหน้าเนียนหน้าเนียน เฮ้ยหน้าเนียนหน้าเนียนอ่ะเฮ้ย
ปั๊บนี่เป็นไง
เฮ้ยหน้าเนียนอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
นะฮะ
เฮ้ย
แล้วก็ถ้าเป็นแบบเซลฟี่ก็ใช้ได้เลยนี่เซลฟี่
เซลฟี่เซลฟี่ตัวเอง
โอ้จอใหญ่ครับ
ปั๊บ
คือ
ชื่อหนึ่งสอง
โอ้โห โอ้โห
ไอเรื่องเซลฟี่แล้วถ่ายเราคนหนึ่งแล้วแปลงร่างเป็นคนหนึ่งเนี่ยต้องยกให้ซัมซุงเลย
นี่นะฮะ
ใช่ใช่
แล้วก็โหมดนะฮะก็กดโหมดปุ๊บก็มีหลายโหมดให้เลือก
ครับ
กดดาวน์โหลดก็ได้ต้องการเพิ่มมีโหมดอื่นๆเพิ่มก็จะมีนะให้เรา
อ๋อ
คือเมื่อก่อนอ่ะซัมซุงโดนบอกว่าเฮ้ยมีซอฟต์แวร์ที่ไม่เกี่ยวข้องเยอะไป
เลือกใช้
ครับ
ครับ
เขาเลยบอกว่างั้นอยากได้ไปดาวน์โหลดเพิ่มมาแล้วกัน
ดาวน์โหลดเลย
นี่ไงก็ไม่ให้ดาวน์โหลดเพิ่มนะโหมดอะไรก็แล้วแต่
เราไม่ใส่ให้
ตัวนี้เป็น2 ซิมใช่ไหมครับปีเตอร์วง
นะครับผม ตัวนี้2ซิมเป็น 2ซิมแบบเขาเรียกว่ามาตรฐานใหม่
ครับ นี่
นะครับ
ฟังนะฮะฟัง
อ่า
เขาเรียกว่ามาตรฐาน Full Netcom 3.0 ขอภาพนิดหนึ่งนะฮะ
นี่
ผมทำสไลด์มาให้ดู
Full Netcom ครับ
Full Netcom นะฮะ Full Netcom เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น standard สำหรับ Dual SIM
ฮะ
เริ่มต้นในครั้งแรกนะฮะภาพทางซ้ายสุดนะฮะ
เออ
ครับ
Full Netcom 1.0 2 ซิมเนี่ยสล็อตเนี่ยจะสับเปลี่ยนเนี่ยจะต้องเปลี่ยนซิมโดย physical
อ่า
อืม
เช่นสล็อตที่ 1 จะเป็น 4G 3G สล็อตที่ 2 เป็น 2G เท่านั้น
ครับ
เออ
ถ้าบอกว่าอยากให้ซิมที่ 2 มาเป็น 4G 3G จะต้องถอดมาแล้วสลับเอง
อ่า
อืม
อันนั้นคือ Netcom 1.0 พอมาเป็น Netcom 2.0 ภาพขวา
ขวาสุด
นะฮะสล็อตที่ 1 เป็น 4G 3G สล็อตที่ 2 เป็น 2G
ครับ
อาจจะถอยลงมา
ทีนี้จะปรับกันเนี่ยก็แค่ไปเปลี่ยนเมนูปุ๊บปุ๊บ
เปลี่ยนซอฟต์แวร์
มันก็จะเปลี่ยนได้โดยไม่ต้องไปสลับซิม
ไม่ต้องถอดซิม
เอง
เหมือนปรับ primary กับ secondary SIM
ใช่ แต่นี่ปัญหาคือว่าแล้วถ้าเกิดซิมที่
อ่ะ
2 เป็น 2G ถ้าเกิดวันหนึ่ง 2G ไม่มีแล้ว
นั่นเลย
เออ
ซิมที่ 2 มันก็จะใช้ไม่ได้ถูกไหม
ใช่
ทีนี้แก้มาล่าสุดนะครับ Full Netcom เวอร์ชันใหม่ล่าสุดคือ 3.0 ครับ
ครับ
สล็อต1เป็น 4G 3G จริง ๆ 2G ด้วย
ครับ
อ่า
สล็อตที่ 2 เป็น 3G 2G
นี่
และถ้าเกิดบอกว่าอยากสลับก็ปรับเมนูปุ๊บ มันก็จะทำได้อย่างดี
ครับ ใช
นี่คือ
่
Full Netcom 3.0
ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็น
นี่แหละที่ทุกคนอยากได้
3G ทั้งคู่เนี่ยอย่างน้อยก็คือใช้
ครับ
Data ได้ทั้ง2ซิม
ใช้ทั้งสองซิมแต่ใช้ครั้งทีละครั้งนะ
ครั้งทีละครั้งนะ
ครั้งละซิม
ทีนี้มาดูว่าวิธีการปรับเปลี่ยนครับง่ายๆครับคุณ
อ่า
ครับครับ
ลากเมนูลงมานี่เห็นไหมมาดูไหม
มาครับหน้าจอครับเชิญครับ
หน้าจอครับ
ครับ
ลากเมนูลงมาปั๊บคุณจะเห็นเลยว่าการโทรซิม1ข้อความซิม1 Data ซิม 1กดปุ๊บนี่เปลี่ยนง่ายๆเลยเห็นไหม
เออ
ไป Data ไปที่ซิม2 ป้าบ
เฮ้ย
เปลี่ยนปึ๊บ
เฮ้ยแปลว่าเราจะโทรซิมหนึ่งแต่
เฮ้ย
Data ซิมสองก็ได้
ได้ครับ
ได้สิ
เฮ้ย
มันทำงานพร้อมกันได้สองซิมอ่ะ
จะโทรซิม 2คือทำงานการโทรเนี่ยสามารถโทรเข้ามาพร้อมกันได้ทั้งสองเบอร์
เออ รับสายได้สองเบอร์พร้อมกัน
สมมุติว่าอาจารย์สมเด็จโทรหาผม
จึ๊บ
มาที่เบอร์หนึ่ง
โทรเบอร์แรก
เบอร์หนึ่งอ่ะ
เบอร์หนึ่ง
ผมโทรเบอร์ที่สอง
เบอร์ที่สอง
เข้าไปหาพี่กวง
ผมก็บอกกำลังคุยกับอาจารย์สุเดชกับพี่หลามอยู่พอดีทำไงดี
เออ
เชื่อมสามเบอร์เข้าด้วยกัน
เชื่อมสามเบอร์เข้าด้วยกันทำได้เลยนะ
เดี๋ยวนะมันไม่ใช่แบบว่าคุยสามสายแบบว่ามีซิมหลักอยู่หนึ่งซิม
ไม่ใช่
นะแต่นี่คือมีสองซิม
ครับ
อันนี้พี่หลามอยู่ตรงนี้โอเค
เดี๋ยวเข้าใจแล้วเข้าใจ เร็วเร็วเร็ว
นี่อย่างเงี้ยนี่คนละข้างอย่างเงี้ย
เร็ว
ครับ
แล้วเราสิงอ่ะ
อ่า
เหมือนว่าเราสิงทั้งสองซิมอ่ะซิมหนึ่งก็ข้างหนึ่งซิมหนึ่งก็ข้างหนึ่งแล้วเอาสองซิมมาคุยด้วยกัน
อ่า ใช่ใช่ โอ้โ
ครับ
โอ้โห
ห
เนี่ยอะไรเงี้ยเวลาจะปรับเปลี่ยนเนี่ยก็ทำได้ง่ายๆอย่างนี้เลยฉะนั้นเนี่ยซิมที่2ตอนนี้นะครับก็จะกลายไปเป็น
เจ๋งมาก ครับ
4G
อ่า
แต่อีกซิมหนึ่งก็สามารถ
อืม
standby 3G ได้
นั่น
เออ
ในอดีตมันทำไม่ได้ในการ standby 3G ในซิม2ไงอันนี้ปัญหานะครับตอนนี้ตัวนี้จะ
ครับ ครับ
break through ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่า
มีเรื่องอะไรสำคัญอีกไหมจะหมดเวลารายการแล้ว
ตัวนี้นิดนึงฮะนิดนึงครับตัวนี้ไม่มี gyro sensor
ครับ
ฮะ
ฉะนั้นซื้อไปถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบไปใช้อะไรที่เป็น VOVR เนี่ย
จะไม่ได้
คุณอาจจะมีปัญหานิดหน่อย
เขาตัดใจโลออก
มีปัญหานิดหน่อยนะฮะ
อ๋อใจโลเลอ่ะไม่ดีเลย
ไจโรเลไปดูคะแนนนิดนึง
ใช่แล้วให้คะแนนเลย
รีวิวอ่ะ
4.56 ดาวครับ
15,900
เฮ้ย
15,900
15,900 ราคาดี
โอ้โห
ครับ
มากฉะนั้นถ้าเกิดคนที่ชอบใช้2ซิมนะผมแนะนำมากๆตัวนี้
ครับ ครับ ครับ
ทำให้คุณสามารถใช้งานต่างๆได้คล่องตัวดียิ่งขึ้นนะครับ
ครับผม
นี่
ผมฮะ
นะฮะอ้าววันนี้ขอบคุณซัมซุงนะฮะที่ส่งเครื่องนี้มารีวิวหมดเวลาของรายการแล้วครับอาทิตย์หน้าลงตรงกับวันลงประชามติพอดีรายการงด1สัปดาห์นะครับเจอกันอีกที14
ยอดเยี่ยม ครับ ครับ
สิงหาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โย่พี่หลามจิโกไอทีมีแต่เรื่องสนุกเกี่ยวกับไอที จิโกจิโกจิโกไอทีอาจารย์สุภเดชไม่ใช่แค่อัปเกรดแต่จะมาแผลงเดชหน้าจอทีวีสุภเดชอัปเดตแผลงเดช เรื่องมือถือต้องกูรูมากความรู้ก็ต้องคนนี้เลย นี่คือล้ำหน้าโชว์